เริ่มแล้วครับ รายการ Muay Thai ครับ ที่จะประกาศสักดาไปทั่วโลกครับ RWS Rajadamnern World Series Special Event ครับ KAT Present Legend of ราชดำเนิน โอ้โห เริ่มแล้วครับ บัวขาวบัญชาเมฆฝ่ายแดงครับตำนานของ Muay Thai 28 ปีครับ นี่คือการกลับมาของเขาครับ คู่ต่อสู้นี้ครับโคตะมิอุระครับคิงจูเนียร์แหมหล่อเหลือเกินครับ
โอ้โหหล่อเลยครับหล่อมากครับแต่หล่ออย่างเดียวนี่ไม่ใช่หล่ออย่างเดียวครับมีฝีไม้ลายมือการชกไม่ธรรมดาด้วยครับ
ถูกต้องครับเนี่ยแต่ต้องมาดูครับว่าวันนี้เจอของแข็งเลยครับเจอกับทางด้านบัวขาวบัญชาเมฆครับเปิดเกมมาเตะซ้ายไปทีแล้วยิ้มให้ครับยิ้มหวานบอกทักทายนะครับน้องชายครับแม่ต้องมาดูครับเนี่ยครับทางด้านของโคตาเองก็ไม่ปะทะครับมี
โอ้
footwork นะครับใช้หมัดหน้าให้เป็นประโยชน์แล้วออกไปมี1 2 3ของบัวขาวครับ
เอาละครับอายุห่างกัน 22 ปีครับโคตานี่เกิดในปีที่ประเทศญี่ปุ่นเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกร่วมกับเกาหลีแล้วครับ 2002 ครับ เกิดก่อนฟุตบอลโลกเดือนเดียวครับ คุณพ่อของเขาอย่างที่ทราบแล้วครับคิงคาซูครับ
ทุกวันนี้ยังต้องบอกว่าเตะฟุตบอลอยู่เลยครับคุณพ่อครับ แต่ลูกครับตอนนี้นี่มาเดินสายกีฬาต่อสู้ครับโอ้โห
โอ้
เลื่อนครับล้มไปเองครับ
ลูกนี้เขาเรียกว่าไม่เจ็บแต่เขินครับ
ขนาดเขินยังน่ารักครับองตวน
<laughs> มาดูกันต่อครับบนเวทีครับบัวขาวเองก็ไม่ประมาทครับค่อยๆเดินเปิดเกมครับมียกกาดตั้งไว้สูงๆแล้วเตะคืนขึ้นมาครับเฮ้ยมีแกว่งหรือเปล่าครับโคตาครับแม่โดนก้านคอตวาดไปลูกนี้ครับ
โอ้ โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอา
เอาครับนี่ครับทีมครับทางด้านโคตะครับ ถือว่าเป็นนักต่อสู้ที่รายแรกครับ เดี๋ยวจะเห็นบัวขาวแบบนี้ครับทั้งหมด3ไฟต์ด้วยกันครับ ไฟต์แรกนี่ก็ต้องบอกว่าสร้างประวัติศาสตร์แล้วครับคนดูแน่นเวทีครับ
ถูกต้องครับเนี่ยย้ำอีกครั้งครับนี่คือ Exhibition Match นะครับคู่นี้ไม่มีการตัดสินนะครับแต่เรียกว่า RWS Rajadamnern World Series จัดมาให้แฟนๆนะครับ
โอ้ โอ้โหเดี๋ยวต้องดูครับบัวขาวโอ้โหดูครับเป่าปากแล้วครับ โคตะเป่าปากแล้วครับ โคตะนี่เป็นนักมวยญี่ปุ่นคนที่ 11 นะครับที่บัวขาวได้ชกด้วยครับก่อนหน้านี้ 10 คนครับบัวขาวแพ้นักชกญี่ปุ่นเพียง 2 คนเท่านั้นครับแพ้มาซาโตะแล้วก็แพ้ทางด้านของซาโตะครับ นี่เป็นนักชกคนที่ 11 ครับทางด้านของโคตะคิมุระครับที่เจอกับบัวขาวเป็นชาวญี่ปุ่นครับ
และก็ที่สำคัญคือนี่คือการกลับมาในรอบ 18 ปีครับเอาครับแม่มีหมัดเหมือนกันครับทางด้านโคตะครับ โอ้สู้ครับสู้ครับนี่ลุ้นครับโอ้โหสาวๆลุ้นเลย
แม่ทุกครั้งที่โคตะมีออกอาวุธได้เนี่ยแฟนๆกรี๊ดเลยทีเดียวครับแต่ว่าบัวขาวตอนนี้ต้องบอกว่าคุมเกมอยู่ครับคุมเกมค่อยๆดูอาวุธครับไม่ต้องรีบครับไม่รีบครับแต่ว่ายังสร้างความสนุกความดูเดือดให้กับแฟนๆอยู่เหมือนกันครับดูครับแลกหมัดกันไปครับบัวขาวป้องกันตัวไว้ก่อนป้องกันตัวมี
โอ้
1-2 ยังไงครับ
โคตานี่อย่างที่ทราบกันดีนะครับเขา turn pro ชก ในรูปแบบ MMA ครั้งแรกนี่สามารถเอาชนะน็อกคู่ต่อสู้ได้เลยนะครับจนสื่อญี่ปุ่นยกเขาเป็นไอ้หนูมหัศจรรย์แล้วครับสามารถน็อกคู่ชกได้เพียงครั้งแรกในการชก อาชีพของเขาครับ
ดังนั้นนี่ก็มีดีพอสมควรแล้วครับเอาครับแข้งมาครับ โอ้ ติดตามกันต่อครับยกแรกผ่านพ้นไปครับมาดูคู่ main event ของเราครับเอาครับโอ้
โอ้โห
โอ้ย
มีแกว่งหรือเปล่าครับโคตาโดนหมัดขวาของพี่บัวขาวเมื่อสักครู่นี้ครับแหมยกแรกพี่บัวขาวบอกว่า ป้องกันตัวไว้ยกนี้ผมขอเปิดเกมบ้างดีกว่าครับแหมแต่โคตาเนี่ยยังยิ้มอยู่ได้ครับนี่มีฮุก 1 2บัวขาวออกมาขวาเข้าไป1 2 3 4แล้วเข่าลอยเข้าไปครับ
โอ้โหนี่ครับจัดเต็มให้เหมือนกันครับแม้ว่าจะไม่มีการตัดสินครับ แต่คู่นี้นี่ก็แสดงให้เห็นถึงความสุดยอดครับความเป็นซุปเปอร์สตาร์ของทั้งคู่ครับ ขยับเดินเข้าหาครับทางด้านบัวขาวครับ ขยับเข้าไปซ้ายครับโอ้เกี่ยวได้แล้วถีบคืนไปก่อนครับเจอแข้งขวาโอ้โหโอ้ตอนนี้นี่บัวขาวเตะทีนึงนี่ไปถึงหัวใจสาวๆครับ
สุดยอดครับต้องดูด้วยครับเพราะว่าความแข็งแกร่งของบัวขาวนะต้องบอกว่าถ้าใครต้านอยู่นี่ก็ถือว่าเก่งเลยครับแหมค่อยๆเดินค่อยๆทำครับหาจังหวะฉายให้แฟนๆได้กรี๊ดเหมือนกันครับบัวขาวครับเอาละฮะโคตาเปิดเกมครับเปิดเกมแล้วทำได้หรือเปล่าครับนี่1 2 3 4แล้วเตะขวาไปครับมีกรี๊ดเล็กน้อยโอ้โหเตะซ้ายเตะซ้าย
โอ้โห โอ้โห นี่แค่แข้งซ้ายของพี่บัวขาวนะไม่โคตามมาไปชุดแต่ว่าบัวขาวโต้เน้นๆครับนานๆทีแต่ว่าแน่นๆครับมาดูแล้วครับสมัยที่บัวขาวเป็นแชมป์K-1ครั้งแรกครับปีนั้นปี 2000 โคตายังไม่เกิดครับเป็นแชมป์ก็โคตาเกิด2ปีเอาสลับขาเอาครับบัวขาวมา
โอ้มีขู่ครับ
ใจหายใจคว่ำ
จะหายใจครับนี่หมายถึงสาวๆนะครับโอ้นี่นะนี่ถ้าผมไปโกกหัวทองมากหน้าผมจะเป็นแบบนี้ไหม
ต้องลองครับต้องลองครับแม่แต่ตอนนี้ครับโคตาเองก็ออกมา footwork เหมือนกันครับเพราะว่าแม่ต้องโดนชุดใหญ่ของพี่บัวขาวเลยครับบัวขาวออกมาผ่อนเกมให้น้องครับแม่ดูครับเตะซ้ายไปทีนึงครับแม่เหมือนจะผ่อนเกมให้ผ่อนครับเตะขวาไปทีนึงครับโคตา 1 2ยังไงจังหวะนี้ทำได้หรือเปล่าครับ
โอ้ โอ้ย เอา โอ้โหเน้นหมัดครับพี่บัวขาว โคตาเองนี่ตีกันเชียงครับชก ก็เรียกว่าเกมรับแล้วครับทางหนีครับ แต่ว่ามีอาวุธตอบโต้บัวขาวตลอดเหมือนกันครับเอาครับเดินบ้าง ขยับเข้าไป
ก็ถือว่าพยายามอย่างเต็มที่แล้วครับทางด้านโคตะครับ เอาครับปัดมาโอ้ยังต่อยไม่โดนครับแต่สายตานักชกวัย 40 ปีอย่างพี่บัวขาวนี่ไม่ธรรมดาเลยนะครับ
ถูกต้องครับกับประสบการณ์ที่ต้องบอกว่าเกิน 500 ไฟต์แล้วนะครับบัวขาวครับเพราะฉะนั้นใครเจอเนี่ยไม่ใช่งานง่ายอย่างแน่นอนครับโอ้โหแล้วดูครับโชว์สายตาแล้วนะครับอายุขนาดนี้อายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขครับดูครับ1
เอา
2 3 4ยังไง
โอ้โหชุดนี้ครับยังไงบัวขาวลุยเข้าไปแต่ว่าแม่มิวระพยายามจะโต้คืนครับสวนคืนไม่ยอมครับ ก่อนขึ้นเวทีนี้เขาบอกเขาจะเอาประสบการณ์ อาวุธระดับโลกของบัวขาวแล้วครับเก็บเป็นประสบการณ์ที่ดีของเขาครับ
เอาครับโอ้แต่ที่แน่ๆตอนนี้นี่ ถือว่ามีลุ้นเลยครับดันออกไปครับ บัวขาวเตะเจาะยางไว้ก่อนครับขยับต่อยหมัดมาไม่โดนครับโอ้โหดึงหลบแม่สายตาก็ดีจริงๆครับ
โอ้โห
เอาละครับ2ยกผ่านไปครับทุกคนบอกเอ็นดูในความตั้งใจครับแม่เปิดมาจระเข้ฟาดหางครับ back kick ทางด้านของโคตาครับบัวขาวเปิดเกมเหมือนเดิมครับเดินป้องกันตัวไว้ให้ดียกการ์ดสูงๆไว้ไม่ประมาทครับแล้วบอกต่อยท้องมาน้องต่อยมา
ดูครับบัวขาวลุยแล้วครับเดินโชว์แต่ว่าดูครับโคตาพยายามมีมาสวนขึ้นไปครับอ้าวไม่ยอมเหมือนกันครับ
ไปครับแลกกันเลยครับ ขยับครับทางด้านบัวขาวครับแม่พยายามที่จะมี footwork โชว์ครับ โอ้โหทางด้านโคตานี่ก็ ถือว่าสู้ดีครับเอาครับโอ้
โอ ว่าทำร้ายจิตใจสาวๆนี่ครับทำไมทำกันแบบนี้
ลูกนี้ ต้องบอกว่าลูกนี้ประสบการณ์ของบัวขาวนะครับแต่ว่าชื่นชมความเป็นนักสู้ของโคตะครับไม่เกรงศักดิ์ศรีพี่บัวเลยครับเดินโอ้โหแล้วโดนไป3แข้ง4แข้งแบบนี้
โอ้โห โอ้ย เอาสวนขึ้นไปเหมือนกันนี่ครับเจอแข้งระดับโลกเป็นยังไงครับโคตะมิอุระ แม่ถ้าเจ้าตัวไม่ได้ประสบปัญหานะครับในเรื่องของร่างกายที่เป็นไส้เลื่อนนี้ได้เป็นนักฟุตบอลทีมชาติไปแล้วนะครับโอ้ย้
โอ
โอ้ยโอ้ยเข่าลอย
โอ้โห
โอ้กรรมการชุมพล
โอ
ทนดูไม่ได้เลยครับโอ้โห
้ โอ้อาจารย์ครับโหดร้ายเหลือเกินครับโอ
โอ้ย้ โอ้ยอะไรกันโอ้โห
โอ
ดูโคตามองโอ้โหไม่เหมือนที่คุยกันไว้เลยนี่นะแบบนี้
้ โอ
ยัง้ไงไปแล้ว
นี่ดูครับเข่าบนเวทีแต่ไปเจ็บถึงรอบๆเวทีเลยครับโอ้โห
จะบอกว่าเจ็บไปทั้งโลกครับเข่าเมื่อสักครู่นี้ของพี่บัวขาวครับ โอ้โห เอา ดูนี่แหละครับนี่คือ RWS Rajadamnern World Series ครับ เวทีราชดำเนินยุคนี้เปลี่ยนไปแล้วครับนี่คือความเปลี่ยนไปของเวทีราชดำเนินครับ
อันนี้แม้ว่าจะไม่มีการตัดสินในคู่นี้ครับโอ้แต่ถือว่าใส่กันเต็มครับ
โอ้ย โอ้ยโอ้
เอาครับแลกกันเลยครับโอ้เข่า
อุ้ย อู้เอา โอ้ย
เอาครับโอ้ โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โยนเข่าครับ
โอ้ยไม่สงสารสาวๆเลยโอ้ย โอ้ยอย่าใจเย็นใจเย็นบัวขาวใจเย็นสงสารหน่อยสงสารหน่อยโอ้ย
โอ้ โอ้ เอาครับเอาครับแลกกันเลย
เอาแล้วบวกเข้าไปบวกเข้าไปโอ้
แลกกันเลย บวกกันโอ้
ไปโดนไหมเสียบ
โอ้
มัด โอ้โห
โอ้โห
ดูครับ
ยังไงครับโอ
บัวขาว
้
ใจเย็นๆเรียบร้อย โอ้